โดยสมาพันธ์ SME ไทย จังหวัดพิษณุโลก จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ นักศึกษาอาสาขับเคลื่อน SME Hero ดิจิทัลเพื่อแหล่งทุน เสริมทักษะดิจิทัล เชื่อมทุนผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ ที่อาคารคณะวิทยาการจัดการห้อง MS 308 มหาวิทยาลัยราชภัฏขออภัยค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก สมาพันธ์ SME ไทย จังหวัดพิษณุโลก จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ นักศึกษาอาสาขับเคลื่อน SME Hero ดิจิทัลเพื่อแหล่งทุน ภายใต้กิจกรรมสร้างเครือข่ายนักศึกษาอาสา และพัฒนาผู้ประกอบการ SME จังหวัดพิษณุโลกค่ะ โดยมีนายฐานุพงษ์เจริญสุรพิรม ประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดโครงการค่ะ โครงการดังกล่าวนะคะ มีวัตถุประสงค์ เพื่ออบรมทักษะการใช้เครื่องมือดิจิทัล จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ เข้าถึงแหล่งเงินทุนสนับสนุน วงเงิน 50,000 บาท โดยไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน จากบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือว่าบสยค่ะ รวมไปถึงขยายฐานสมาชิก สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดพิษณุโลก จัดทำฐานข้อมูลความต้องการความช่วยเหลือของผู้ประกอบการในระดับพื้นที่ และฝึกประสบการณ์ให้นักศึกษาในการลงพื้นที่เก็บข้อมูล และให้คำปรึกษาเบื้องต้นแก่ผู้ประกอบการจริงค่ะ
กลุ่มเป้าหมายนะคะ ประกอบไปด้วยนักศึกษาจำนวน 70 คน โดยได้รับเกียรติจากนายพิชัยเมืองมัจฉา พาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก ผู้แทนจากสำนักงานคลังจังหวัดพิษณุโลก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมให้ข้อมูลและแลกเปลี่ยนแนวทางการสนับสนุนผู้ประกอบการในพื้นที่ โครงการนี้นะคะคือเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคเอกชน ภาคการศึกษาและหน่วยงานภาครัฐ ในการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ SME จังหวัดพิษณุโลก ให้สามารถปรับตัวสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนค่ะ
ต้องบอกว่าเจ้าของธุรกิจรายย่อยนะคะ ต้องการแหล่งเงินทุนที่จะใช้ลงทุน เพื่อที่จะได้มีการขายผลผลิตออกมาและได้กำไรออกมาหมุนเวียน เพราะฉะนั้นการมี แหล่งเงินทุนที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ทำให้ เจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถกู้แหล่งเงินทุนไปประกอบกิจการได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ